อ่าแล้วก็สวัสดีสวัสดีด้วยนะฮะ อยู่กับเกม Splinter Cell Conviction และนี่คือรายการ เอ้ย
เอ้ย
จัดลำดับผิด <laughs> เหี้ยเดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาไป นะและนี่คือรายการ The N S K Television อยู่กับเกม Splinter Cell Conviction นะฮะ อยู่กับ เอ่อนาย Nvidia Game Review นั่นเองนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เย้ อู้ตบมือตบมือ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ่า อยู่กันในโหมด Face Off นะฮะ Face Off นี่เป็นโหมด เอ่อ พวกหน้านะ หน้าที่ปิดอยู่นั่นเองนะครับ
นะครับ
ไม่แก้มุกเลยเหรอ ไอสัตว์
ปิดหน้า
เออ ปิดหน้า ปิดหน้า แล้วก็เป็น เออเป็นโหมดที่เราต้องสังหารพวกบอทนะฮะ แล้วก็สังหารกันเองได้ด้วย ซึ่งทำแต้ม ใครได้แต้มเยอะกว่าก็เป็นฝ่ายชนะนะ เราจะมาประลองกันในวันนี้ และวันนี้ผมก็รับบทเป็นเคสเทลละ
ผมเป็นอาร์เชอร์นะครับ
อ่า โอเคนะครับ คุณเอาปืนอะไรไปบ้างเนี่ย
เอา เอ็ม สี่ หกแปด
อ่า
แล้วก็ไฟเซเว่น
ปืน ปืนสั้นผมก็ใช้ไฟเซเว่นนะครับ แล้วก็
ไฟเซเว่นครับ
ปืนลองก็ใช้ อะไรอะ อะไรดีวะ
ไอ้
เอา ยู เอ็ม พี สี่ห้า เหมือนเดิมแล้วกันนะ
นิ่งใช่ไหม
อืม เอ เคพร้อมยัง
ไปในแบทฟิล
ชุดเกราะผมก็ใช้ยูนิฟอร์ม วี อาร์ นะครับ เป็นของเคสเทลต้นฉบับนะ ไม่ได้เปลี่ยนจาก อะไร โอเค
ก็ผมใช้ ไอ้ใหญ่เลยตัวใหญ่ๆ
โอเค เริ่มเลย three two one อ่า แล้วขอเกริ่นนิดหน่อยนะครับ กับ เอ่อ คอมเนี่ย คอมนี้ไม่ใช่คอมผม
ครับ
คอมผมมันพังนะฮะ ก็ตอนนี้ก็อันไอเครื่องที่ผมกำลัง cast อยู่เนี่ย มันเป็นคอมสำรองของผม ซึ่งไม่ได้ซ่อมมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ
อ๋อ
แม่งก็คุณภาพกากอย่างที่เห็นนะครับ แหลกๆอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ ถามว่าถ่ายทำไม ก็อยากจะ ให้แฟนๆนะครับ ได้รับชมผลงานของผมนะฮะ เรื่อยๆ เดี๋ยวจะห่าง เดี๋ยวจะห่างเหินกันนานไปหน่อย ถ้าเกิดไม่ได้อัพนะฮะ ก็ขออัพสักหน่อย
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์เปิดเปิดมาก็เจอกันเลยเหรอ
แป๊บเดียวเจอกันอีกแล้ว
เฮ้ย ตาสงสัยไหมทำไมไม่มีบอทเลยอะ
ก็ปรับเป็นโลอ่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะ ตาหายไปไหนวะ เฮ้ย อี
ทำไมมันไม่ฆ่าเน็ตวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
โอเค โอเค ปั๊บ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 อ๋อ โอเค มาแล้วครับ ก็นะครับ คุณภาพก็แหลกๆอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับ อ่า คุณ ผมฆ่า
มีสอง
การฆ่าคนเนี่ย มันจะได้แต้มถึง ห้า ไม่ก็เจ็ดนะฮะ แต่การฆ่า บอทเนี่ยจะได้ตัว ตัวละหนึ่งแต้มนะครับ ก็อย่างที่รู้กัน
แล้วหนึ่งแต้ม
นะครับ โอเค ไอ้นี่ ไอ้นี่น่าสงสัย ขอเล่นสักหน่อย
สถานการณ์เงียบ เงียบเหงา
เฮ้ย ทำต้าทำอะไรอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย
<laughs> เข้าหัวเอื้อเฮชาตินะ
ไม่ยิง ไม่ยิงไม่เป็นไรเลยวะ
โหดละยิงโดนไปไหนเหี้ย
ยิงโดนสิบกว่านัด
เฮ้ยมันบอกมีคนโอ้โน่ครับ แสดงว่ามีคนพบศพ
จบ
ฮีเดท ใครเดทพ่อของเปล่าไปดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เห็นใครมาแวบ
มาร์คหัวกูไว้แน่เลยสัส เฮ้ย กูว่าอะไรเหี้ย เห็นอะไรตึ๊บนิดหน่อยแม่งไม่ได้เลยตัด อย่าด้วยกูมีตัวประกันอย่าเข้ามาหยุดยกมือขึ้น คนแม่งมันรู้หมดแล้ว หมดประโยชน์แล้วมึงอะ อุ้ยเฮียระเบิดขว้างสกไกลเลยสัตว์
เขารู้ว่าเรามาที่นี่กันหมดแล้ว
นะครับ เฮ้ยอู้โดนคิวเฮียไม่ทัน ตอนนี้ผมก็นำอยู่นะครับ
เฮ้ยกูมีชุดก่อนนะเว้ย
เราจะใช้ปืนบูแล้วนะครับเพราะว่ามันรู้แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องสเตลอีกแล้วนะครับ
เย้
ไอ้เหี้ยกูยิงนานไม่โดน ฮะ
ฮ่า
แป๊บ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 นึงฮะเดี๋ยวโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เออนั่นแหละในยี่ห้าตัวละชนะชนะแน่นอนชนะแน่นอนขาดลอยครับ
ขนาดแน่นอน ตัวแจกไฟไปเยอะเลย
โอเคนะก็จบกับรอบแรกนะเดี๋ยวจำได้ part สองกับราวสองเลยนะครับ
ฮ่า